สวัสดีครับ วันนี้มาไล่ระบบไอ้น้ำมันเครื่องมันเข้าหัวลูกสูบนะครับ รถมันคว่ำตกตะแคงตกหกล้อมา ช่วงนี้ก็เงียบหายไปนานหน่อย ตกจนเครื่องเอนไปเลย แต่ผมงัดคืนไปแล้ว แท่นเครื่อง เอาแม่แรงขึ้นแล้วก็งัดให้มันลงล็อกเดิม ก่อนที่จะสตาร์ทนะครับ รถคว่ำเนี่ย เราถอดหัวเผานี่ ถอดหัวเผาออกสามหัวเลย แล้วก็เอามือหมุน หมุนเครื่อง หมุน หมุนไล่ ค่อยสตาร์ทนะครับ อย่าฝืนสตาร์ท ถ้าฝืนสตาร์ทนี่ ผลเสียก็จะพวกก้านสูบก้านอะไรเนี่ย บิดจะงอได้ ตัวนี้เป็นตัว kx91 นะครับ ออกยัง ไม่ออก เอาประแจ 12 น่ะ ตัวงอ ออกยากหน่อย ไม่ใช่ว่าแน่นหรอกครับ ขี้เขม่ามันติด ขนาดบล็อกปั่นไปแล้ว เงียบหายไปนานในช่วงนี้ ค่อยได้ลงครับ ยุ่งงานมากเลย จะลองสตาร์ทให้ดู ถอดหัวเผาแล้วเราเอามือหมุนดึงสายพานก่อน กด เพื่อความมั่นใจว่ามีน้ำมันหรือไม่มีในหัวลูกสูบ ไล่น้ำก็ไล่เหมือนกันนะครับ ไปฟรีสตาร์ทเลย กุญแจฟรีเลย ผ้าปิดไว้หน่อยนึง อ้าว ฟรีสตาร์ทเลย อ๋อ ถ้ามันมีน้ำมันก็น้ำมันก็จะออกมา อันนี้มันไม่มีก็ดีแล้วครับ อันนี้ผมเช็คเพื่อความมั่นใจ ว่ารถมันตะแคง ผมก็ไม่รู้ว่าตะแคงแค่ไหน คว่ำแค่ไหน รู้แต่ว่าตกหกล้อมา โอเค นี่เราก็ประกอบคืนสตาร์ทได้เลยนะครับ ก็ฝากไว้แค่นี้ สวัสดีครับ